กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ตัวท่านเองก็มีหินประจำตัว เหมือนกับท่านที่เกิดวันอื่นๆเช่นกันอันนี้เป็นมาลาไคต์ก็จะเป็นหินสีประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน มาลาไคต์มีความสวยงามมากนะคะ ต่อมานะ ก็จะเป็นหิน Green Aventurine Green Aventurine นี่ก็เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเช่นกัน Green Aventurine ช่วยให้ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนมีในเรื่องของความมีชีวิตชีวา มีในเรื่องของความสดชื่นทางด้านของจิตวิญญาณ เห็นไหมโห Green Aven Green Aventurine สวยนะ ต่อมานะ ก็มีหินอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีหินอีกก้อนหนึ่ง อ๋อ ฟูอะไร ฟูอะไรก็จะเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนด้วยเช่นกัน นี่ ฟูอะไร เห็นไหม นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้สกัดสารฟูอะไรนี่แหละค่ะ ไปทำยาสีฟันนะ เห็นไหมท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็ดวงดีทีเดียว วันนี้นะ เบยิปซีคลายใจจะใช้หินอันนี้นี่ ลาบราดอไรต์นะคะ ในการเชื่อมต่อกับพลังพิเศษในช่วงที่พยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะ ได้รับชมได้รับฟังกันนะคะ เนี่ยดูสิพลังเขาเยอะมากเลยนะคะ หินลาบราดอไรต์เนี่ยเป็นหินแม่มดนะ เป็นหินพ่อมด นักพยากรณ์ทุกท่านควรมีไว้ในครอบครอง แล้วหินดีๆ คุณภาพดีเหล่านี้นะคะ เบยิปซีคลายใจแนะนำให้ไปที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลา อยู่ร้านสโตนบิริเวอร์ นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ นะคะ เมื่อวันก่อนนะ มีความลึกลับเกิดขึ้นกับเบยิปซีคลายใจ เบเนี่ยได้ไปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับลูกค้าท่านหนึ่ง หุยวันนั้นนะ ดูแล้วแบบมีอาการแบบร้อนๆหนาวๆวูบวาบวูบวาบเนี่ย ไม่ใช่อาการวัยทองนะคะ แต่เป็นอาการแบบว่าร้อนๆหนาวๆจริงๆ จนทนไม่ไหวเนี่ยต้อง เพราะทุกครั้งเนี่ยจะพกตัวนี้ไปด้วย เขาเรียกว่า Black Rutile Quartz นะคะ คนไทยเรียกเขาว่าแก้วขนเหล็ก เนี่ยเบยิปซีคลายใจก็ได้พกพาเขาเนี่ยไปทุกที่เลยที่เวลาไปพยากรณ์ดวงชะตาให้กับลูกค้า แล้ววันนั้นนะ มันมีอาการแบบวูบวาบวูบวาบร้อนๆหนาวๆนะคะ ขนลุกซู่ไปหมดเลยอ่ะ ต้องรีบนำเข้ามากำไว้ในมือทันทีเลย แล้วลูกค้าถามว่าอาจารย์เบเป็นเป็นอะไร ทำไมถึงรีบหยิบหินก้อนนี้มากำไว้ตลอดเวลาเลย เบยิปซีคลายใจก็กลัวกลัวเขาจะตกใจค่ะ ก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ได้เป็นไรหรอก ตั้งสมาธิอยู่กำลังทำสมาธิอยู่เลยนำหินเนี่ยมากำไว้เพื่อทำสมาธิอยู่แต่จริงๆอ่ะเขามีพลังบางอย่างติดตัวเข้ามาด้วยค่ะนะเลยต้องกำเอาไว้พลังบางอย่างที่ติดตัวเข้ามาด้วยนั้นอาจเป็นพลังลึกลับอะไรบางอย่างที่เบก็ไม่ทราบว่าพลังอะไรนะเลยต้องนำเขาเนี่ยมากำเอาไว้อันนี้เล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยฟังวันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่ทาโร่ชุด Energy of Asia Tarot Deck นะคะชุดนี้มีความสวยงามวิจิตรการตาเป็นอย่างยิ่งนะคะเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือท่านอาจารย์ถาวรบุญยวรรณค่ะ Master Tarot ระดับโลกค่ะนะคะไพ่ใบนี้เขาจะมีความใหญ่กว่าไพ่ทาโร่แต่ก็พอสับได้นะคะพอสับได้แล้วก็นอกจากไพ่แล้วก็ยังมีหินสีมงคลนะคะเป็นหินสีเนี่ย นี่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าก้อนหินสีมงคลเหล่านี้ก็ได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเช่นกันวันนี้จะเลือกหินเนี่ยเพียงแค่สิบก้อนนะเบยิปซีคลายใจฝากเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขของเบนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี B A Y T A R O T เบทาโร่ B A Y T A R O T เบทาโร่ เอาไว้ add ไลน์มานะคะเพื่อดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าดูผ่านวิดีโอคอลก็มีความแม่นยำชัดเจนเหมือนกับได้มาดูดวงกับเบยิปซีคลายใจ แบบตัวจริงเลยทีเดียวค่ะนะคะเอาละเดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ลาบราดอไรต์นะคะในการเชื่อมเชื่อมต่อกับพลังพิเศษนะ ส่วนลาบราดอไรต์ก้อนนี้เขาอุ้ยประวัติเขามีนะคุณประวัติของเขาเนี่ย เอ่อมีอายุเนี่ยเป็นพันปีเลยนะ เนี่ยตัวเนี้ยลาบราดอไรต์เนี่ยแล้วก็ ผู้ที่นำมาเผย เผยแพร่เรารู้จักนะคะก็คือเป็นนักบวชเนาะเขาไปเผยแผ่ศาสนาคริสต์ที่เมืองลาบราดอร์กับเมืองนิวฟาวแลนด์ในประเทศแคนาดาเมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะนักบวชคนนี้เขามีชื่อว่าโมราเวียนนะคะคุณโมราเวียนเนี่ยเดินอีท่าไหนก็ไม่ทราบนะคะไปสะดุดกับหินลาบราดอไรต์เข้าค่ะนะคะหรือว่าแสงโอปอเรเซนนี่มันเข้าตาเขาก็ไม่ทราบนะคะเขาก็ได้เจอแล้วก็ได้ไปขุดแล้วก็นำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้จักกันเนี่ยทั่วโลกค่ะอันนี้นะเห็นไหมคนจีนเนี่ยเรียกว่า จิกเฉียนะ แล้วก็พลังแสงวาวแวว อันนี้เขาเรียกว่าโอปอเรเซนนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ขณะจับอยู่เนี่ยก็ยังมีความเย็นยังมีพลังพิเศษด้วยรู้สึกได้เลยทีเดียวนะคะ เอาละทุกคนทั่วโลกที่เกิดวันพุธกลางคืน เข้ามารับชมรายการของเบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ เนี่ยพอสับได้นะคะ ใบใหญ่หน่อยแต่พอสับได้ เอาละค่ะ <coughs> ทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมรายการของเบตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเลือกหินออกมาก่อนนะคะสิบก้อน โอ้แม่ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจ แนะนำหินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อน ก้อนแรกอันนี้นะคะ เราเรียกว่า Moonstone สวยงามมาก ต่อมาซิทริน ต่อมาเป็น turquoise turquoise เขาจะมีความเบากว่าหินทั่วไป ต่อมาเป็นซิทริน ต่อมาเป็น Tiger's Eye ต่อมาเป็น Labradorite อันนี้ละค่ะ หินพลังที่มีความลึกลับมาก อันนี้ก็เป็น Smoky Quartz ทรายเงิน Rhodonite Moss Agate โหได้หินดีทุกก้อนเลยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ย ตัวท่านเป็นผู้ที่มีพลังพิเศษ พลังลึกลับ และตัวท่านก็มีความสนอกสนใจในเรื่องของความ ในเรื่องของความสัมผัส ในเรื่องของ sixth sense ในเรื่องของลางสังหรณ์ด้วยนะ ตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน ท่านจะเป็นผู้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูง แล้วหินก้อนแรกเนี่ยได้ Moonstone ดังนั้นเนี่ยในเดือนกันยายนนี้ ตัวท่านก็มีโอกาสไปสัมผัสกับพลังพิเศษ มีโอกาสไปสัมผัสกับในเรื่องของพลังลึกลับอยู่บ่อยๆนะคะ เนี่ยดู Moonstone แต่ถ้าในด้านของทั่วไปในด้านของวิทยาศาสตร์ ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเป็นเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาต้องใจกับบุคคลทุกวงการ ต่อมานะซิทรีน อ๋อเดี๋ยวขออภัยเราพูดเรื่องไพ่ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่ซิทรีนนะคะเอาละไหนดูไพ่นะ ไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองนะมีในเรื่องของพลังลึกลับ ในเรื่องมีในเรื่องของเซนส์แล้วก็รางสังหรณ์เนี่ยแม่นยำชัดเจน หากท่านใดที่มีความสนอกสนใจในเรื่องเหล่านี้สามารถนั่งสมาธิได้ ฝึกจิตตัวเองได้ และถ้าในด้านของวิทยาศาสตร์ตัวท่านนะคะต้องมีในเรื่องของการดูแลเอาอกเอาใจใส่ พัฒนาในเรื่องของบุคลิกภาพการแต่งกายของท่านให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมค่ะในเดือนกันยายนนี้ เอาละคราวนี้เรามาดูนะซิทรีนก้อนนี้บอกให้ทราบว่าการเงินการทองของท่านสวนกระแส การเงินการทองลื่นไหลลื่นปรื้ดดีการเงินการทองไม่ติดขัดหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองช่วงดีเหลือเกินค่ะที่ท่านเหมาะ ที่นำในเรื่องของเงินเนี่ยไปลงทุนในเรื่องของธุรกิจต่างๆแต่การลงทุนจะต้องมีในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้จากผู้รู้ในเรื่องนั้นแบบแท้จริงและตัวท่านก็ต้องมีในเรื่องของการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดมีการศึกษาข้อมูลในเรื่องของภาษีมีการศึกษาข้อมูลในเรื่องของระบบบัญชีและมีการไปปรึกษา ผู้รู้โคชชิ่งผู้รู้นะคะหาที่ปรึกษาค่ะ นะคะ เพราะบางท่าน ก็มีในเรื่องของความสามารถหลายด้านแต่บางท่านอาจจะมีในเรื่องของความ อ่อนแอในเรื่องของระบบบัญชีรายรับรายจ่ายในเรื่องของภาษีซึ่งท่านอาจจะไม่มีเวลาหรือมีความละเอียดยังมากไม่มากนักท่านต้องไปปรึกษาหารือกับท่านผู้รู้นะคะหรือไม่ก็นำตัวของท่านเองเนี่ยไปพบกับเจ้าหน้าที่สรรพากรเลยจะดีที่สุดค่ะนะคะ เอาล่ะต่อมานะนี่อันนี้เนี่ยเราเรียกว่า turquoise turquoise อยู่ในตำแหน่งดีตัวท่านเองมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับในวงศาคณาญาติกับญาติพี่น้องในเดือนกันยายนนี้มีความเข้าอกเข้าใจมีการมีเขาเรียกว่ามีความเกื้อช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะจากพี่น้องดังนั้นตัวท่านเองก็ต้องทำตัวของท่านเองให้น่ารักและเป็นที่รักแล้วก็เอาเอ่อเอาตัวเองเนี่ยไปเขาช่วยเรามาเราก็ไปดูแลเขานะคะก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะเป็นพี่น้องกันนะแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเพื่อนฝูงด้วยในเดือนตลอดเดือนกันยายนนี้ตัวท่านก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนได้รับความรักจากบุคคลทุกวงการเหมือนเหมือนกับบุคคลเหล่านั้นเป็น คนในครอบครัวเดียวกันกับท่านเลยทีเดียวนะโอ้โหหินสวยงามมากๆนะคะดังนั้นท่านก็ต้องทำไมคะเปิดจิตเปิดใจมอบความรักมอบความจริงใจให้กับบุคคลเหล่านั้นเลยค่ะ ส่วนในไพ่บอกเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความจริงใจ มีในเรื่องของความมุ่งมั่น มีในเรื่องของความกระตือรือร้นที่ ให้ความดี ให้ความรัก ให้ความปรารถนาดีกับบุคคลเหล่านั้นนะที่อยู่ในวงการของท่านนะคะนะรวมทั้งในเครือญาติพี่น้องด้วย เห็นไหมไพ่สวยงามมากนะคะอ่ะต่อมานะดูซิทรีน ท่านคะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเบบอกแล้วว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีในเรื่องของเซนส์สัมผัสพิเศษ มีในเรื่องของลางสังหรณ์ที่อยู่อาศัยของท่านเนี่ยมีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองเนี่ยอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว บ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงมีโอกาสให้ท่านทำความสะอาดหิ้งพระ ปัดฝุ่น นำผ้าเนี่ยชุบน้ำไปเช็ดฝุ่นออกเลย แล้วก็นำพระเนี่ยมาปัดฝุ่นออกเลยนะ เพราะว่าบ้านใดเนี่ยที่ถ้าหิ้งพระเป็นไงคะ มีในเรื่องของฝุ่นเยอะ มีมีในเรื่องของความไม่สะอาดนะคะ เขาถือค่ะ ถือว่าการเงินนั้นติดขัด ดังนั้นท่านต้องทำความสะอาดหิ้งพระหิ้งเจ้านำพระนำเจ้ามาทำความสะอาดให้ดี แล้วก็ส่วนในที่บ้านนะคะ หากมีโอกาสก็ทำไมคะ เปิดบทสวดมนต์เบาๆฟัง อันนี้ดูไพ่เขาว่ายังไง อ่ะ อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ต้องทำไมเปิดบทสวดมนต์เบาๆฟัง เปิดบทเพลงเบาๆฟังนะเวลาอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องพยายามนะคะ ไม่วู่วามไม่ใจร้อน ทำสิ่งใดก็ตามต้องมีในที่ปรึกษา ในเมื่อที่บ้านของท่านเองเนี่ยมีพระอรหันต์อยู่ในบ้าน ในที่ทำงานก็มีหัวหน้างานนะ มีผู้บังคับบัญชา ท่านเนี่ยต้อง ให้ความเคารพ และตัวท่านต้องทำไมคะ ไป หาความรู้กับเขา ไปขอคำแนะนำดีๆเนี่ยจากกับเขาค่ะ ในไพ่บอกเลยว่าการตัดสินใจแบบรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยมันจะส่งผลเสียเนี่ยกับตัวท่านได้นะคะ คือบางถูกต้องค่ะเราตัวเราทุกคนเนี่ยมันมีความโตแล้วนะคะ หรือว่ามีมิติ ในเรื่องของมีความรอบรู้เนี่ยที่เยอะแล้วกันทุกคนก็จริงนะคะ แต่บางเรื่องเนี่ยบางเรื่องถ้าหากว่าเรามีเราเราปรึกษาผู้รู้นะคะ ไปปรึกษาญาติผู้ใหญ่ที่บ้านของเรา ไปปรึกษาผู้บังคับบัญชา การตัดสินใจต่างๆก็ต้องดีขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ นะไพ่เตือนมานะว่า ไม่ให้ประมาท นะคะไพ่เตือนมานะ ต่อมาเนี่ย Tiger's Eye Tiger's Eye เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะ ว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถดี มีความรู้ดี มีโครงการใหม่ๆเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยที่ท่านต้องการลงมือทำ นะ Tiger's Eye เนี่ยเขาบอกให้ทราบอย่างนี้เลยนะอ่ะไหนดู ดังนั้นเนี่ยตัวท่านก็ต้องทำไมคะ มีในเรื่องของสติปัญญา มีความมุ่งมั่น มีความตั้งอกตั้งใจจริง มีความจริงจังจริงใจกับสิ่งเหล่านั้น นะ ถ้าอยากลงมือทำก็ให้รีบลงมือทำ มีการศึกษา มีการเรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านั้นอย่างจริงจัง อย่างจริงใจ นะ อืม เพราะความมุ่งมั่น ความตั้งอกตั้งใจ ความจริงจังจริงใจของเรานี่แหละ ความสำเร็จหรือเป้าหมายเนี่ยอยู่ข้างหน้า แล้วเราก็สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเป้าหมายนั้นจะมาไม่ทันทีทันใด แต่เขา เขาสามารถเข้ามาหาเราเนี่ยแบบทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็พัฒนามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ในเรื่องอยู่ที่ตัวเรา อยู่ในที่การตัดสินใจอยู่ในที่สติสมาธิสติปัญญาของเรา นะ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะ ใจเย็นๆค่ะ อย่าบูมบามค่ะ นะ โอกาสประสบความสำเร็จของท่านมีอย่างแน่นอน ส่วนลาบราดอไรต์ก้อนนี้บอกให้ทราบเลยว่า ตัวท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวมีความฉลาด สิ่งใดที่ท่านรู้สึกเข้ามาฉุดลังท่าน รู้สึกอึดอัด รู้สึกแบบหงุดหงิดตะงิดตะงิดในใจนะคะ ท่านเนี่ยต้อง นะนั่งสมาธิทำจิตใจเนี่ยให้เบิกบานค่ะ ทำจิตใจให้มีความสุขโอ้โหหินเย็นมากเลยทำจิตใจให้มีความสุขทำจิตใจให้มีความเบิกบานค่ะ นะมีสติมีสมาธิ มีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา คือเขาเรียกว่ากิเลสก็ได้นะคะ หรือความวู่วามความใจร้อน หรือความที่เราตัดสินใจอะไรไปแบบว่ารวดเร็ว ฉับพลันทันด่วนอะไรเงี้ย เออมันไม่ดีนะ เนี่ยหินเตือนมาเลยว่าจะต้องมีสติมีสมาธิ มีสติสัมปชัญญะที่ดีนะโหนี่จับยิ่งเย็นนะคะเนี่ยโหเย็นมากเลยนะ ท่านต้องมีนะ สิ่งที่เป็นความอึดอัด สิ่งที่เป็นกำแพงขวางกั้นท่าน สิ่งที่เป็นขวากหนามท่านนะคะ เขาท่านจะมองเห็นเลย ท่านจะสามารถจัดเรียงลำดับเนี่ยตามขั้นตอนเนี่ยได้นะคะทำใจนิ่งๆค่ะนะโหหินตอบมาดีมาก เอาละค่ะ ดูไพ่นะคะว่าไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck ของท่านอาจารย์ถาวร แนะนำท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนว่าอย่างไร ให้ความรัก แบ่งปันความรัก ให้ความ ให้ความดีก็ได้ ให้ความรัก แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้โอกาส นะ กับสิ่งที่กำลังอยู่ข้างหน้าท่าน นะคะ ใจเย็นๆ อย่าวู่วาม อย่าใจร้อนนะคะ มีเหตุมีผลนั่นเอง มีเหตุมีผล ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรองนะคะ อย่างมีเหตุมีผลค่ะ ใช้ความวิเคราะห์ ใช้ความพิจารณานะคะ แล้วก็มองไปดูว่า เป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยคืออะไร นะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วยความรัก ลงมือทำด้วยสติ ลงมือทำด้วยปัญญา นะคะ อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะ โอ้โห ไพ่สวยมาก เอาละค่ะ ดูนี่นะ Smoky Quartz Smoky Quartz เนี่ยบอกเลยนะ สำหรับท่านที่ไม่มีคู่ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ท่านมีโอกาสได้คู่ และคู่ของท่านเนี่ยเดินมาทางไกล มีโอกาสได้พบความรักกันในระหว่างช่วงหยุดพักยาวนี้ก็ได้นะคะ มีโอกาสเจอกันทางไหน มีโอกาสเจอกันทางโซเชียลมีเดีย จะเป็น Facebook จะเป็น YouTube จะเป็น ไลน์ Instagram ได้หมดเลยค่ะ นะคะ อ่ะ ไหนดูไพ่แนะนำว่าอะไร คนที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่มีเรื่องหน้าที่การงานดี อายุเยอะกว่าคุณ และสามารถปกป้องดูแล แล้วก็คุ้มครองคุณเนี่ยได้ เห็นไหม ไพ่สวยมาก เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจ ดังนั้นท่านที่ยังไม่มีคู่นะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ทำตัวเองให้เป็นไงคะ มีเสน่ห์ เปิดโอกาสให้กับตัวเอง นะคะ อ่ะ ต่อมาดูนี่ ทรายเงิน ทรายเงินบอกให้ทราบว่าตัวท่านต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะ ท่านจะมีอาการวิงเวียนศีรษะเนี่ย ก้มก็เวียนศีรษะ เงยก็เวียนศีรษะ หากท่านมีอาการแบบนี้ แนะนำให้ไปพบแพทย์ นะ แล้วหลังจากกลับมาแล้วก็ทำไมคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นอนหลับให้เป็นเวลา แล้วก็ไม่ควรวิตกกังวลใจในเรื่อง ทั่วไปเนี่ย วันหนึ่งคิดตั้ง หกหมื่น ความคิดเนี่ย ก็พยายาม อย่าไปคิดให้มันครบถึง หกหมื่น ความคิดนะคะ ตลอดทั้งวันนะ ถ้าคิดก็พยายามคิดในเรื่องที่ดีที่มีประโยชน์นะคะ อืม เนี่ย อย่าไป ถ้าง่วงนอนก็นอนซะ อย่าไปฝืนใจตัวเอง อย่าไปบังคับขืนใจตัวเอง นะ อยากนั่งสมาธิ นั่งสมาธิ อยากไปวิ่งก็ไปวิ่งนะคะ นะ เห็นไหม อย่าไปบังคับฝืนจิตใจตัวเอง ถ้าง่วงก็นอน ง่วงก็พักผ่อน นะคะ แล้วถ้านอนไม่หลับก็อาจจะลุกขึ้นมานะคะ เปิดเพลงเบาๆฟัง เปิดบท เปิดบทสวดมนต์เบาๆฟังนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่างให้ลมมีการถ่ายเทนะ และทางที่ดีก็อาจจะเบนแนะนำนะคะ หาหินนี่ อาเมทิส มาตั้งไว้ในห้องนอนนะคะ สักก้อนหนึ่งนะ หินอาเมทิสเนี่ยเขาจะ ลบในเรื่องของพลังไม่ดีอ่ะ เวลากลางคืนจะมีพลังไม่ดีเข้ามาในห้องนอนเรานะ การที่เรามีอเมทิสตั้งอยู่ในห้อง พลังลบมลทินลบ ที่เขาเข้ามาในห้องเราเนี่ย เขาจะสลายหายไปเลยในทันที นะคะ เนี่ย อเมทิสสวยงามมากๆ ต่อมานะ ดูนี่ อันนี้โรโดไนท์ โรโดไนท์เนี่ยบอกให้ทราบเลยว่า สิ่งที่ ท่านได้ทำมาก่อนหน้านี้ก่อนอาจจะทำมาก่อนหน้านี้สักสัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์หรือเมื่อเดือนที่แล้วแต่ปัจจุบันนี้ยังคงลงมือทำอยู่ หินโรโดไนท์เนี่ยเขาเตือนมานะคะว่าตัวท่านจะต้องมีในเรื่องของความมีความมีวินัย ความมุ่งมั่น มีเป้าหมายที่ชัดเจนมีความตั้งอกตั้งใจจริงในการลงมือทำในการทำสิ่งนั้นอย่างแท้จริง นะคะหรือท่านใดที่มีโครงการจะไปสอบกพในเดือนนี้เดือนกันยายนนี้นะในวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี้ยท่านจะต้องมีการเตรียมตัวให้ดีนะอ่านหนังสือให้มากจัดเวลาให้ตัวเองนะมีการดู YouTube ตอนนี้ใน YouTube ก็มีโคชชิ่ง นำความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการสอบในด้านของความรู้ความสามารถทั่วไปเนี่ยนำมาเผยแพร่นะคะให้เราได้ศึกษาค้นคว้ากันแบบไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ถ้าอยากมีค่าใช้จ่ายก็ไปโคชชิ่งกับอาจารย์เขาแบบ private นะคะแล้วก็ เนี่ยตัวท่านต้องมีระเบียบมีวินัยนะมีจัดตารางเวลาให้ตัวเองวันละสักครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบห้านาทีนะคะ นี่ แล้วตัวท่านเองเนี่ยค่ะ ก็ต้องพยายามนะคะ ไม่นำเรื่องราวหลายๆเรื่องราวนะ เข้ามาแบบมาทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจหรือกังวลใจ ไพ่ใบนี้บอกเลยนะอย่างเช่นการเสพข่าวต่างๆเนี่ย ท่านก็ต้องเลือกเสพข่าวที่ดีข่าวฆ่ากันตายท่านก็ไม่ควรที่จะแบบท่านต้องมองข้ามไปเลยอะข่าวฆ่ากันตาย มันไม่ได้เป็นประโยชน์แล้วก็ประเทืองปัญญาเราเลยนะคะ หรือข่าวลบๆหรือข่าวที่ ทำให้รู้มันไม่ได้มาสร้างสรรค์ชีวิตของเรานะฮะท่านต้องหลีกเลี่ยงข่าวเหล่านี้หรือแม้แต่กับบุคคลบางบุคคลนะคะที่อาจจะมีในเรื่องของแต่เราต้องเจอนะยังไงเราก็ต้องเจออยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกแห่งนี้เราต้องเจอหมดละค่ะเจอหมดทุกอย่างตัวท่านก็ต้องใช้ในเรื่องของดุลยพินิจ ใช้ในเรื่องของวิจารณญาณนะคะให้ดีให้ถี่ถ้วนนะคะอะไรควรรู้อะไรควรพูดอะไรควรมองเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยท่านก็ต้องใช้วิจารณญาณใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารต่างๆนี้ให้ดีอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเราก็นำมาใช้อะไรที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราเราก็ตัดออกไปนะคะเอาละคราวนี้เรามาดูนี่มอสอาเกตหินสวยมากนะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนตัวท่านเองเนี่ยโชคดีมากเลยมีการได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องทำงานนะจากที่ทำงานหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่บ้านของท่านนะเพราะตัวท่านบอกตั้งแต่ก้อนแรกแล้วไงตั้งแต่มูลโซนแล้วท่านเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ ได้รับการต้อนรับสนับสนุนจากวงทุกๆวงการนะคะเห็นไหมเรื่องหน้าที่การงานของท่านก็มีเกณฑ์การเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดี อืมมีคนที่เป็นไงคอยให้คำปรึกษา นะคะดังนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ท่านจะต้องโชว์ความสามารถของท่านนะคะทำตัวของท่านเนี่ยให้โดดเด่นขึ้นมา The show must go on ทำตัวเองให้โดดเด่นขึ้นมาค่ะ นะคะ คอยมีวินัยนะคะคอยดู เป้าหมายของตัวเองคอยพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็นำในเรื่องของความรู้ความสามารถนำศักยภาพที่ดีของตัวท่านนี้นะคะมาพัฒนาถิ่นที่อยู่อาศัยมาพัฒนาองค์กรมาพัฒนาประเทศชาติมาพัฒนาโลกของเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองค่ะ นะคะเห็นไหมท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยตัวท่านเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความเฉลียวฉลาดนะเห็นไหมเนี่ย ชอบศึกษาชอบค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวและตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่ไม่มีศัตรูอุบัติเหตุก็ไม่มีค่ะการเดินทางไปไหนมาไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านอยู่ตลอดเวลาอย่าลืมนะคะถ้าก้มก็เงยก้มก็ปวดศีรษะเงยก็ปวดศีรษะไปพบแพทย์นะคะ เบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปของเบยิปซีคลายใจแล้วก็ไม่เคยลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจเนี่ยตลอดเลยค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ